ก็ยังทำมาหากินปกติดีอยู่นะคะ แต่เราก็ต้องมาปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ บางคนทำสักพักก็โดนทางโลกดึงไป ก็เสียดายนะคะ เสียดายอยู่นะคะ ก็เล่ากับน้องอยู่เมื่อเช้าคุยกับน้องอยู่ว่า เออ บางทีบางคนบางท่านก็ปฏิบัติมาสักระยะหนึ่งแล้วก็กลับไปอยู่ทางโลกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็บอกว่ายาก มันยากยาย เอ่อ การมาภาวนานะคะ หรือว่าการมาแผ่เมตตา หรือว่าการที่มาทรงอารมณ์อะค่ะ ให้มันอยู่กับ การบันทึกบุญน่ะ ให้จิตมันอยู่กับพลังงานดีๆ กับสิ่งดีๆ มันยาก เพราะว่าเราไหลไปตามกระแสเนาะ ในสิ่งที่เราได้ยินได้เห็นได้ฟัง ด้วยความที่มันเคยชินแบบนั้นมา บางทีตั้งแต่แรกเกิด ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาดูโลกจนถึงอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันยากที่จะ มา กำหนดจิตในการภาวนาหรือการ อยู่กับกรรมฐานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ เข้าใจอยู่ <laughs> นะคะ เข้าใจอยู่ แต่บางคน ที่ทำได้ก็ดีใจด้วย นะคะ ดีใจด้วยที่ที่ท่านทำงานทางโลกด้วย แต่ท่านก็มีจิต ที่อยากจะทำทางธรรมด้วย บางคนจะรู้สึกว่า เออ น้องนาทำทางโลกมันก็เหนื่อยเนาะ แต่ทางธรรมเนี่ยก็ยังภาวนาอยู่ถึงไม่สงบก็ภาวนาในทุกครั้งที่ระลึกได้ในการ ในช่วงที่เดินไปทำงาน ช่วงที่พัก ช่วงที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละ ขอให้ท่านจงภูมิใจว่าท่านเป็นหนึ่งคนใน หลายร้อยพันล้านคนในโลกใบเนี้ย ที่มาทำได้แบบเนี้ย คือคนส่วนมากเขาทำไม่ได้อะนะคะ คือน้อยมากเลยใครที่จะมาจับคำภาวนาแบบกรรมฐานได้ค่ะ เพราะว่าส่วนมากมีแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ ที่ท่านล้ำๆไปแล้วอะ จนท่านไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วอะค่ะ ที่ท่านทำได้ เอ่อ เราเป็น ฆราวาสแล้วเราเริ่มมาทำได้ เริ่มมาอยู่กับความชิน ความชอบในสิ่งที่ท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนในการทำกรรมฐานนะคะ ถือว่าโคตรเก่งมากเลย โคตรโชคดี โคตรเก่งนะคะ นั่นแหละ เรา เราเห็น เพราะว่า เราเห็นหลายท่าน เข้ามาสักพักก็ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หลุดไปเงี้ย ถ้าใครที่ เข้าทะลุเข้าไปได้ฐานอย่างที่หลวงตาสอนแล้วเนี่ยค่ะ มันจะ <laughs> มันจะไม่เหมือนตอนที่เรายังไม่ได้ฐานค่ะ นะคะ คือกิเลสต่างๆเราอ่ะ มันจะค่อยลดน้อยถอยลงเบาบางลง ยังทำมาหากินปกตินะ ไม่ใช่ว่านอน อยู่บ้านแล้ว สบายๆนะ ยังทำมาหากินปกติ คนเรามันมีคุณค่าจากการที่มี มีงานทำนี่แหละ หรือว่ามีคุณค่าจากสิ่งที่เรา